ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด การสร้างตัวตนใหม่ นี่อะไร หัวใจของคายาเฟรรู้สึกตึงเครียดความตรงไปตรงมาของซูผิงเป็นการแสดงความมั่นใจอย่างแท้จริงเมื่อทุกอย่างมาถึงจุดนั้นเธอไม่อยากรอและตายอยู่เฉยๆแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแต่เธอก็ต้องตอบโต้กลับไป เมื่อสิ้นเสียงเธอก็จู่โจมทันทีรัศมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาลวดลายสีเงินปรากฏบนหน้าผากของหญิงสาวขณะที่กำปั้นของเธอพุ่งไปข้างหน้าอย่างดุเดือด ปัง ซูผิงกระแทกฝ่ามือออกไปตอบโต้ราวกับรู้ว่าเธอจะลอบโจมตีอยู่ก่อนแล้วเขาสลายพลังทั้งหมดที่กระจุกตัวอยู่ในฝ่ามือของเธอได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นและกดคำสาปลงกลางหน้าผากของหญิงสาว อย่าคิดจะต่อต้านเสียงของซูผิงมั่นคงและไม่แยแส คายาเฟรกล่าวอย่างโกรธเคืองนายมันน่ารังเกียจ ฉันเอาชนะเธออย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมาน่ารังเกียจตรงไหนซูผิงถามกลับขณะส่งพลังแห่งคำสาปเข้าไปในจิตสำนึกของคายาเฟร คายาเฟรรู้สึกได้ทันทีว่าพลังแห่งความมืดกำลังบุกรุกสมองของเธอ เธอใช้ทักษะลับเพื่อกระจายพลังเหล่านั้นออกไปอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามสุดท้ายความแข็งแกร่งของเธอยังคงไม่เพียงพอและพลังแห่งคำสาปทำให้ศีรษะของเธอมึนงงโดยไม่สามารถต่อต้านอำนาจที่น่ากลัวได้ ทันใดนั้นข้อมูลไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งเข้ามาในหัวของเธอภาพและเหตุการณ์นับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นพวกมันเป็นระเบียบมากจนเธอรู้สึกว่าสมองของเธอกำลังจะถูกทำลาย ไม่นานหลังจากที่เธอค้นพบว่าจิตใจของเธอถูกแช่แข็งเธอไม่รู้สึกถึงร่างกายของตัวเองอีกต่อไปรัศมีแห่งความมืดจางหายไปอย่างรวดเร็วไม่เหลือสิ่งใดนอกจากความเงียบสงัดที่อยู่รอบตัว คายาเฟรพยายามลองอีกครั้งโดยกระตุ้นทักษะวิญญาณทั้งหมดของตัวเองแต่สุดท้ายเธอก็พบว่าเธอไม่สามารถตรวจจับพลังใดๆได้และหัวใจของเธอจมลงทันทีดูเหมือนทักษะของซูผิงจะน่ากลัวกว่าที่เธอคิด ไอ้บ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคายาเฟรคำรามอย่างโกรธจัด ไม่มีเสียงตอบรับจากความมืดทุกสิ่งเงียบสงัดไม่มีแม้กระทั่งเสียงสะท้อน หลังจากสาปแช่งครู่หนึ่งเธอก็รู้สึกตื่นตระหนกและเศร้าใจมากกว่าเดิม เธอเพิ่งได้รับมรดกของผู้ปกครองจักรวาลและยังไม่มีโอกาสเติบโตตอนนี้เธอต้องตกเป็นทาสของคนอื่นและมันเป็นความอัปยศอย่างถึงที่สุด ปล่อยฉันออกไปฉันยอมจำนนแล้วคายาเฟรกัดฟันร่ำร้อง ฉันขอร้อง ในความมืดมิดอันเงียบสงบทันใดนั้นแสงสีทองได้ปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง แสงค่อยๆก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนซึ่งดูเหมือนเป็นช่องทางไปสู่โลกภายนอกอย่างไรก็ตามคายาเฟรไม่สามารถหาทางออกได้เธอเห็นซูผิงผ่านรูขนาดเล็กเท่านั้น ในเมื่อเธอขอร้องฉันก็จะให้โอกาสเธอแม้ว่าเธอจะได้รับความตายอย่างน่าอนาถในสักวันหนึ่งเธอก็จะไม่เสียใจใช่ไหมสิ่งที่ซูผิงกล่าวทำให้ร่างของเธอหนาวเหน็บถึงกระดูก ไม่นานหลังจากนั้นคายาเฟรก็พบว่าความมืดรอบตัวเธอหายไปไม่เพียงแต่เธอจะมองเห็นซูผิงเท่านั้นแต่เธอยังสามารถเห็นสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวอีกด้วย มันเหมือนกับการสังเกตตัวเองผ่านมุมมองของบุคคลที่สาม จากนั้นเธอก็พบว่าใบหน้าของเธอเฉื่อยชาไร้อารมณ์อย่างสมบูรณ์ ขณะสังเกตด้วยความตกใจและสงสัยร่างกายที่เฉยชาของเธอกลับปรากฏรอยยิ้มน้อยๆคล้ายกับว่าร่างกายที่ไร้วิญญาณก่อนหน้านี้อยู่ดีๆก็ได้รับวิญญาณดวงใหม่แล้ว นายท่าน ครู่ต่อมาคายาเฟรรู้สึกหวาดกลัวเธอเห็นว่าร่างกายของเธอกำลังยิ้มอย่างอ่อนหวานและโค้งคำนับให้ซูผิงจากนั้นเธอก็กล่าวด้วยท่าทางที่เชื่อฟังมากที่สุด นายทำอะไรกับร่างกายของฉันคายาเฟรกล่าวด้วยความโกรธและจิตใจของเธอก็เต็มไปด้วยความกลัว ซูผิงไม่ได้ขยับริมฝีปากแต่เสียงของเขาก้องกังวานในหูของหญิงสาวไม่มีอะไรมากฉันแค่ถอดวิญญาณของเธอออกมา จากนั้นก็สร้างวิญญาณใหม่ที่มีความทรงจำของเธอเป็นโครงสร้าง ซึ่งแน่นอนว่ามันผ่านการแก้ไขเล็กน้อยดูเหมือนมันจะค่อนข้างทำงานได้ดีเลย แกมันปีศาจคายาเฟรตกใจและเดือดดาลเธอไม่รู้จะสาปแช่งชายหนุ่มคนนี้อย่างไรเขาชั่วร้ายจนเป็นเหมือนปีศาจที่ถูกส่งตรงมาจากนรก ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะกอบกู้โลกด้วยการเป็นเทพนี่ฉันก็จำเป็นต้องลองวิธีอื่นต่อให้เป็นปีศาจก็ตามเสียงของซูผิงก้องอยู่ในใจของเธอ จากนั้นเธอก็เห็นรอยยิ้มของเขา นายจะทำแบบนี้ไม่ได้คายาเฟรคำรามอย่างโกรธจัดแต่ไม่ได้ยินเสียงของซูผิงอีก เมื่อกลับมาที่คอกเลี้ยงดูซูผิงมองดูคายาเฟรที่ยืนอย่างเชื่อฟังอยู่ตรงหน้าเขารู้สึกเจ็บปวดใจไม่มากก็น้อยแม้ว่าเขาจะดัดแปลงวิญญาณของเธอและควบคุมเธอได้อย่างสมบูรณ์แต่เขาก็ไม่ได้รับความทรงจำเกี่ยวกับมรดกของจักรพรรดิสงครามไม่เช่นนั้นแม้แต่วิญญาณที่ถูกเขาสร้างขึ้นก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองกลายเป็นจักรพรรดิเทพได้ แต่เมื่อเขาไม่สามารถครอบครองมรดนั้นสุดท้ายมันก็จะหายไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ทำให้ซูผิงเสียใจเป็นอย่างมากศพของจักรพรรดิสงครามยังคงอัดแน่นไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้นั่นเป็นเหตุผลที่มันพุ่งเข้าหาสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ร่างนั้นลอยอยู่ใกล้รอยแตกเป็นไปได้ว่ามันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างและรออยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้ว แม้ว่าเหตุผลนี้จะไม่น่าเชื่อแต่ซูผิงคิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอน เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าจักรพรรดิสงครามผู้ยิ่งใหญ่และดื้อรั้นจะมีความเข้มแข็งมากแค่ไหนในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซูผิงมองเห็นซากศพที่สามารถเคลื่อนไหวได้เองในอดีตอาจารย์ของท่านหญิงเขียวก็เหมือนกันไม่ใช่หรอแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วแต่เขายังคงใช้ร่างกายของตัวเองเพื่อปิดกั้นหลุมลึมลึกย้อนกลับไปในตอนนั้นซูผิงอ่อนแอเกินกว่าจะเห็นว่ามีอะไรอยู่ในหลุมไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นจักรวาลที่ลึกลับหรือนั่นเป็นรอยแตกที่นำไปสู่โลกอื่น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดความดื้อรั้นแบบนั้นก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่ามหาสงครามครั้งนั้นน่ากลัวมากแค่ไหน ขณะเพ่งสมาธิซูผิงกล่าวกับคายาเฟรที่ยืนอยู่ด้านข้างว่าเธอจะต้องตามอาจารย์ของฉันไปทำภารกิจในอีกสองสามวันข้างหน้าจงทำทุกอย่างที่อาจารย์ของฉันบอกให้เธอทำทราบแล้วนายท่านคายาเฟรกล่าวอย่างเชื่อฟัง จากนั้นเธอทำความเคารพอีกครั้งก่อนจะเดินไปที่อาคารของเซินหวง ซูผิงแจ้งให้อาจารย์ของเขาทราบสถานการณ์ผ่านกระแสจิตคายาเฟรถูกควบคุมโดยสมบูรณ์แล้วและอาจารย์ของเขาสามารถใช้งานเธอได้ตามต้องการ เซินหวงเห็นคายาเฟรที่ประตูและพบว่าเธอดูแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงความเย่อหยิ่งของทายาทนักบุญในดวงตาของเธอหายไปหมดสิ้นเธอมีท่าทีสบายๆและไม่แยแสมากขึ้นแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเห็นได้ชัดว่ามันเป็นรอยยิ้มปลอมๆที่ซ่อนความโหดร้ายไว้ข้างใน ทายาทนักบุญดูเหมือนจะกลายเป็นคนละคนเรื่องนี้ทำให้เซินหวงมีความกระตือรือร้นมากเขาไม่รู้ว่าซูผิงทำได้อย่างไรแต่การที่เขาสามารถฝึกทายาทนักบุญให้เชื่องได้ในเวลาอันสั้นก็เป็นสิ่งที่น่าตกตะลึงอย่างถึงที่สุด เซินหวงคุยกับทายาทนักบุญอยู่พักหนึ่งและพบว่าเธอแตกต่างไปจากเมื่อก่อนราวกับเป็นคนละคน ภายในร้าน ซูผิงสนทนากับโจแอนนาอยู่พักหนึ่งจากนั้นพวกเขาก็เคลื่อนย้ายไปยังหลุมศพกึ่งเทพพร้อมกับอสูรชุดใหม่ที่ต้องฝึกฝน จุดประสงค์หลักในการเดินทางครั้งนี้คือการให้คำตอบแก่เทพอมตะทั้งสี่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความคิดอื่นอยู่ในใจอีกด้วย หลังจากเข้าสู่หลุมสะพึงเทพสูงก็เดินทางไปยังพื้นที่ต้องห้ามก่อนดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยอสูรระดับหลอดสวรรค์ที่ดูร้ายมากมายอสูรระดับเทพอมตะทั้งหมดที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ถูกเขาและเทพอมตะทั้งสี่กวาดล้างไปหมดแล้ว ดังนั้นที่นี่จึงอันตรายน้อยกว่าเดิมมากอย่างไรก็ตามสำหรับนักผจญภัยทั่วไปดินแดนแห่งนี้ยังคงเต็มไปด้วยอันตรายเหมือนเดิม ซูผิงเรียกหนูสายฟ้าออกมาด้วยเขาสั่งให้มังกรเพลิงนรกและอสูรคนอื่นๆเป็นผู้ควบคุมการฝึกฝนแทน หนูสายฟ้าไม่ได้เข้ามาในพื้นที่บ่มเพาะของซูผิงนับตั้งแต่ซูหยานหญิงเสียชีวิตมันอ่อนแอกว่าสุนัขมังกรดำและคนอื่นๆมากแต่หากเปรียบเทียบกับอสูรในระดับเดียวกันมันยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุด หลังจากฝึกฝนสองสามครั้งในโลกอีกาทองคำและดินแดนเทพอาเคียนเจ้าตัวเล็กก็บรรลุความสามารถในการต่อสู้กับหลอดสวรรค์ทั่วไปได้อย่างไม่เป็นรอง ซูผิงถ่ายทอดเต่าที่เขารู้แจ้งให้กับมันผ่านสายสัมพันธ์ที่ถูกสร้างขึ้นและมันช่วยให้เด็กน้อยมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วในตอนนี้มันได้รวมโลกใบเล็กได้ถึงห้าใบแล้ว ขณะนั่งอยู่บนยอดเขาซูผิงมองดูมังกรเพลิงนรกและหนูสายฟ้าต่อสู้ในป่าและหนองน้ำพื้นที่ต้องห้ามถูกพวกมันพลิกคว่ำจนแทบจะพังทลาย ในตอนแรกอสูรของลูกค้ายังคงหวาดกลัวและไม่สามารถทำอะไรได้เมื่อเผชิญหน้ากับอสูรที่ดุร้ายพวกมันจะถูกฆ่าตายทันทีซูผิงไม่คิดจะเสียเวลาที่นี่ดังนั้นเขาจึงชุบชีวิตของพวกมันขึ้นมาและบังคับให้เข้าไปต่อสู้อีกครั้ง สถานที่บ่มเพาะระดับกลางเช่นหลุมศพกึ่งเทพไม่ใช่เรื่องท้าทายสำหรับซูผิงอีกต่อไปในขณะนี้แม้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของที่นี่จะร่วมมือกันต่อต้านซูผิงแต่สุดท้ายพวกเขาก็จะถูกซูผิงจัดการอย่างง่ายดาย คิดถึงครั้งแรกที่ฉันไปที่อาณาจักรเมฆสายฟ้าจริงๆซูผิงกินขนมและใช้หลังพิงก้อนหินเพื่อเฝ้าดูหนูสายฟ้าต่อสู้อย่างดุเดือดกับอสูรระดับหลอดสวรรค์ความรู้สึกของเขาค่อนข้างจะขัดแย้งกัน ย้อนกลับไปตอนนั้นเขาบังคับหนูสายฟ้าให้เข้าต่อสู้ด้วยทักษะลับทั้งหมดเพื่อกระตุ้นเจตจำนงการต่อสู้ของมัน อย่างไรก็ตามตอนนี้มันทำตัวเหมือนสุนัขบ้าที่หลุดจากการควบคุมมันโจมตีสัตว์ร้ายทุกตัวที่อยู่ในสายตาโดยไม่สนใจแม้แต่ระดับความแข็งแกร่งดูเหมือนว่ามันจะไม่รู้จักความหมายของคำว่าตายเลย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหนูสายฟ้าซึ่งเคยเป็นอสูรขี้ขลาดซึ่งซูผิงจำเป็นต้องบังคับให้ทำการต่อสู้ทุกครั้งได้กลายมาเป็นสัตว์ร้ายที่บ้าคลั่งหลังจากการตายของเจ้านายสองคน ซูผิงมองอย่างเงียบงัน เขาหลับตาลงและเกือบจะเห็นร่างเตี้ยเล็กยืนอย่างสงบอยู่ในป่า โครงกระดูกน้อย ซูผิงยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาต้องการสัมผัสกับกระดูกเหล่านั้นอีกครั้งแต่สุดท้ายมือของเขาก็หยุดลงหลังจากที่เคลื่อนไปได้ครึ่งทาง หลายวันต่อมา พวกเขาออกจากดินแดนต้องห้ามเพื่อเดินทางไปยังวิหารเทพสูงสุดเขาเรียกหาเทพอมตะทั้งหมดให้มาพบกันที่นี่ผ่านกระแสจิต คุณซู เทพอมตะทั้งสี่ประหลาดใจที่เห็นซูผิงพวกเขาได้รับข้อความผ่านกระแสจิตของซูผิงโดยที่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซูผิงมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างแท้จริง เมื่อทั้งสี่คนเห็นซูผิงอีกครั้งพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าเด็กน้อยคนนี้ดูเหมือนจะน่ากลัวมากขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายเท่าพวกเขาไม่สามารถมองเห็นนอความแข็งแกร่งที่แท้จริงของซูผิงได้อีกต่อไปในขณะเดียวกันเส้นขนทุกเส้นของพวกเขาก็ตั้งตรงมันเป็นสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเป็นภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา ผมได้สอบถามผู้อาวุโสเกี่ยวกับการพาพวกคุณกลับบ้านแล้วซูผิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาแม้แต่จักรพรรดิเทพก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้มีทางเดียวคือผมต้องขอความช่วยเหลือจากเทพโบราณ เทพโบราณ พวกเขามองหน้ากันด้วยความตกใจนั่นเป็นคำจากอดีตอันไกลโพ้นตามความทรงจำของพวกเขานี่คือตำนานที่แท้จริงและคนเหล่านั้นล้วนเป็นผู้ที่ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของดินแดนเทพอาเคียน ตัวตนปัจจุบันของผมไม่เพียงพอที่จะขอความช่วยเหลือจากเทพโบราณ ดังนั้นมีเพียงวิธีเดียวที่พวกคุณจะได้กลับบ้านนั่นคือการบรรจุทุกคนไว้ในจักรวาลของพวกคุณหลังจากนั้นพวกคุณก็เข้ามาในจักรวาลของผมอีกต่อหนึ่งซูผิงกล่าวขณะที่มองดูพวกเขาทั้งสี่ เทพอมตะทั้งสี่ตกตะลึงนั่นก็เป็นข้อเสนอเดียวกับเมื่อก่อนไม่ใช่หรือไม่มีใครในหมู่พวกเขาเต็มใจจะยอมรับเรื่องนี้ ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอซิฟอดไม่ได้ที่จะถาม ซูผิงเหลือบมองเธอและส่ายหน้าเล็กน้อยผมจะให้เวลาพวกคุณคิดแม้ว่าคุณจะต้องการออกไปตอนนี้แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการรวบรวมผู้คนจำนวนมากถ้าคุณสามารถรอคอยได้มากกว่านั้นเมื่อผมกลายเป็นเทพโบราณผมจะพาดินแดนของพวกคุณกลับสู่ดินแดนเทพอาเคียนด้วย เมื่อเจ้ากลายเป็นเทพโบราณแล้ว ทั้งสี่มองซูผิงด้วยดวงตาเบิกกว้าง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าตัวตนเดิมที่อยู่ในดินแดนเทพอาเคียนแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเทพโบราณนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหน ถูกต้องซูผิงพยักหน้า ชิวาเลโลอดไม่ได้ที่จะถามว่าแล้วระดับปัจจุบันของเจ้าคืออะไร ซูผิงไม่ได้ปิดบังอะไรในเรื่องนี้ในแง่ของระดับผมยังไปไม่ถึงพวกคุณแต่หากพูดถึงระดับความแข็งแกร่งผมสามารถฆ่าพวกคุณทั้งสี่ได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวอีกไม่ช้าผมจะควบแน่นหัวใจเต๋าของตัวเองขึ้นมาแล้วเมื่อถึงเวลานั้นผมจะกลายเป็นจักรพรรดิทันทีผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหนแต่คิดว่ามันก็ใกล้มากแล้ว ควบแน่นหัวใจเต๋าเพื่อเป็นจักรพรรดิ ทุกคนจ้องมองไปที่ซูผิงในดินแดนเทพอาเคียนจักรพรรดิมีตำแหน่งเดียวเท่านั้นนั่นคือจักรพรรดิเทพ จักรพรรดิเทพเป็นสภาวะที่อยู่เหนือพวกเขาอย่างแน่นอน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งทั้งสี่คนก็มองหน้ากันและรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นเหนือจริงก่อนหน้านี้พวกเขาสามารถฆ่าซูผิงได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆแปรเปลี่ยนไปในพริบตาในตอนนี้ซูผิงบอกว่าสามารถฆ่าพวกเขาพร้อมกันทั้งสี่คนได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวและเทพอมตะทั้งสี่ก็ไม่คิดว่าซูผิงจะโกหกในเรื่องนี้ ภายในห้องโถงเงียบสนิท ทั้งห้าคนยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นซูผิงจ้องมองพวกเขาอย่างเงียบๆเพื่อรอให้เทพอมตะทั้งสี่แยกแยะข้อมูลที่เขาส่งให้ หลังจากเวลาผ่านไปนานชิวาเลโลก็กล่าวว่าถ้าเป็นไปได้เราขอเลือกตัวเลือกที่สอง ที่สองซูผิงมองเขาด้วยความประหลาดใจ ซิฟกล่าวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งแม้ว่าเราจะอยากกลับบ้านแต่เราก็อยู่ที่นี่มานานเกินไปที่นี่คือบ้านของเราด้วย ถูกต้องหากเรานำผู้คนออกไปดินแดนของพวกเราก็คงกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังนั่นคงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างมากอีบอกล่าว ซูผิงชำเลืองมองพวกเขาและรู้ว่านี่เป็นการตัดสินใจร่วมกันของทุกคน แต่พวกคุณอาจจะต้องรอนานหน่อยนะซูผิงกล่าว ไม่เป็นไรชิวาเลโลกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าหากเราไม่มีความอดทนเพียงพอเราคงเลือกตัวเลือกแรกไปตั้งนานแล้วคุณซูเจ้าสามารถบรรลุระดับเทพอมตะได้ในเวลาไม่ถึงร้อยปีข้าเชื่อว่าเจ้ามีศักยภาพที่จะก้าวเข้าสู่สภาวะที่สูงกว่านี้ได้อย่างแน่นอนเพราะเจ้าเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่พวกเราเคยเห็นมา